ล่างไหล
หมุนด้วยหมุนด้วย
หัว บน ไหล ล่าง สุดยอด
บ่อยน้อง
สำหรับวันนี้นะคะ จะมีกลุ่มตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งที่น่ารักมากเลย เป็นกลุ่มผู้หญิงค่ะ ขอพลังเสียงปรบมือให้น้องผู้หญิงด้วยค่ะ จะถ่ายทอดโดยเพื่อนผู้ชาย วางบนมือเพื่อนผู้หญิงนะคะแบบนี้นะคะมาเชิญครับวางครับเลยมาครับ มามามา เชิญครับวางเลยครับ อ่า ไปเลยครับ เก่งมากครับไปเลยครับ นะคะเป็นการวางนะคะต่อมือเป็นการถ่ายทอดศิลปะการตีฉิ่งนะคะอ่า ไม่ใช่แม่ไม้มวยไทยนะคะ เป็นแม่ไม้ตีฉิ่ง โอเคนะคะอ่า ถ้าหมดแล้ว
อย่าเพิ่ง
นั่งลงนะคะนักแสดง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาค่ะเราไปนั่งที่
หัวหน้ามัน โอ้ย
มา อ่านั่ง
ให้กูถือไหม
อ่าหมดที่ใครพวกนั้นนั่งลงนะคะ
เมื่อกี้มีตังมาชนมันก็หันไปให้นะเอามึงถือ
เตรียม นักแสดงจ๋า
น้ำข้าวยาตัด เมื่อกี้มันมีคนมาชน
ผู้ชมโจ ทางนี้ลงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ยกมือขวาขึ้น
อย่าตัดหน้า
ไปข้างหน้า
คันไปคันไปทางนู้นคันไปทางนู้นคันไปคันไปกระดึบไปกระดึบไป
ไปข้างหน้า
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
แล้วก็ งอข้อศอกระวังเงียบ ดูมือของตัวอย่างเดียวนะคะ
นานาอย่าคุยกัน
ตบ ขาสองขาสาม
นะ
สามเป็นสัญญาณสามโอเค สามสองหนึ่งแอค
หยุดพูด
และ ไป
ฟังฟังฟัง ฟังฟังถือถือถือมาถือมาถือ
เร็ว
กูดูน้องแต่มึงหยุดเล่นเดี๋ยวนี้
ไปอ่ะ หยุด สุดยอดปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นักแสดงซ้ายหัน ไปเชิญค่ะกลุ่มต่อมาค่ะลุกค่ะ ไปเลยค่ะเดินเลยค่ะ
เดี๋ยวรอ เห็นไหม
มาครับที่เหลือครับเชิญครับ อันนี้เหลือใช่ไหมครับมาครับ คราวนี้เป็นคู่ผสมนะคะคู่ผสมระหว่างชายกับหญิงต่อยกันเอาไม่ใช่ เออชายกับหญิงนะคะ
ไอ้
เขาจะมีการดวลกันนะคะ
อุ้ยมันถือนี่ ถือ
ไปเลยค่ะผู้หญิงสู้ไม่สู้ สู้นะ ผู้ชายสู้ไม่สู้ สู้นะมาดวลกันค่ะเชิญวางบนมือหญิงนะคะ
มันเรียก
จับมือไว้สิลูก
ฮะ
มาค่ะมามาสิมา เป็นการถ่ายทอดระหว่าง
มาถ่ายให้หัวหน้าหน่อย
หญิงกับชายนะคะ
ถ่ายถ่ายเขาฟังเขาฟังมาถ่าย
ค่ะ
วิดีโอให้หน่อย ห้ามห้ามหยุดนะ จนกว่า
วาง
จะนักร้อง
นะคะ ค่ะไปเลยค่ะนะคะวิธีการ อ่าของเด็กๆนะคะก็จะวางอย่างสวยงามนะคะอย่างสวยงาม โอเคหมดพอดีเลยค่ะปรบมือให้น้องหญิงด้วยค่ะ ปรบมือห้าครั้ง มาปรบให้ดังกว่านี้ มาปรบใหม่อีกที สุดยอด ยกมือขวาขึ้น ไปข้างหน้าทำเองนะแล้วก็ ความ งอข้อศอกยกชิงขึ้น หยิบชิง ระวังฮึบประกบไว้เอ่ยสาม จังหวะช้าสามจังหวะปานกลางและสามจังหวะเร็ว พร้อมแล้วเริ่มไป ชิง หนึ่ง และ ปานกลาง และ เร็ว และหยุดขอบคุณครับปรบมือค่ะ ซ้ายหัน นำชิงไปเก็บบนโต๊ะคุณครูค่ะ สำหรับวันนี้วิชาดนตรี เราจะลงไปดูเครื่องดนตรีจริงข้างล่างเพิ่มเป็นเครื่องตีเช่นกลองเป็นต้นในสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ